มาแล้ว กลับมากันอีกครั้งนะคะ กับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะคะ ตามเจ้า Abu Pro Max 4 ปี New Year 2022 นะคะ ล่าสุดสำหรับสายชะโดตกเก๋า รอบ 7 นะคะ รอบ 7.1 ข้อสำคัญคือเบรกเขาสูงนะคะ แล้วก็ลูกปืนสแตนเลส6ตลับ เจ้าตัวเนี้ย หนูบอกเลยนะคะว่าเจ๋ง body เจ๋งกว่ารุ่นเก่าเยอะมากหนึ่งคือมันทำเป็นทรง slim นะคะ แต่เบรกสูงขึ้นนะคะ เบรกสูงแล้วก็ body รอกอ่ะสวยกว่ารุ่นเก่าเยอะมากนะคะ แจ้งเลยว่าใครที่พลาดล็อตนี้นะคะ ต้องเสียใจอีกนานๆเลย เพราะว่าสั่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ของเพิ่งมาดูดิ เขามีลาย Kevlar ตรงนี้นะคะ หนูบอกเลยตรงนี้เป็นแบบ signature wing ของรุ่นนี้เลยนะคะ มันหล่อจริง ๆนะคะ ตอนแรกหนูดึงออกมาจากกล่องอ่ะหนูยังตกใจเลยว่าเฮ้ย มันเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่า คือมันเป็นรุ่นอีกปีนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยมันยังตีรุ่นปี 2022 ก็คือเป็น model year 2022 อยู่นะคะ ซึ่งหนูบอกตรงว่ามันหล่อมากนะคะ ถ้าไม่บอกว่าเป็น Abu เนี่ย หนูคิดว่าเป็นแบบพวกไดวงไดว่าชิมาโน่ตัวแพงได้เลยนะ เอาจริง มันหล่อจริงๆนะคะ กับเจ้า Abu Pro Max 4 นะคะ Pro Max 4 มาทั้งหมุนขวาแล้วก็หมุนซ้ายนะคะ สายตกชะโดตกเก๋าใหญ่เนี่ย ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะ ตัว Abu เนี่ยเขาจะเป็นรอกที่ขึ้นชื่อเรื่องกำลังเบรก กับ เรื่องระบบหน่วงแล้วก็เฟืองที่ดีนะคะ ลูกค้าหลายคนเนี่ยถามหนูว่าไดว่าชิมาโน่อาบูตัวไหนดีกว่ากันครับ จริงๆ ไม่ต่างกันมาก ต่างกันตรงที่แต่ละยี่ห้อเนี่ย เขาจะมี signature ไม่เหมือนกัน อย่างอาบูเนี่ยถ้าเป็นรอกหยดน้ำเนี่ยหนูบอกเลยว่าเรื่องระบบหน่วงเนี่ยเขาเสถียรที่สุดนะคะ คือมีหน่วงหยาบแล้วก็หน่วงแม่เหล็กตีง่าย แล้วข้อสำคัญคือพอมันเป็น model year ปีใหม่ๆเนี่ยตัวรอกเขาเป็น slim ขึ้น ดูดิ เพื่อทำให้เข้ากับคันเบ็ดรุ่นใหม่ๆที่ slim up slim คือ blank บางขึ้นแต่เหนียวกว่าเดิม พอมันประกบคู่กันปุ๊บอะมันก็จะดูเหมือนชุดเราอะเป็นชุดที่ไม่เทอะทะ นะคะ ไม่เทอะทะ ไม่ได้ตุยๆเหมือนรอกสมัยก่อนสังเกตง่ายๆนะคะ รอกสมัยใหม่เนี่ยเขาจะทำกันแบบนี้หมดเลยเพราะว่าคันเบ็ดรุ่นใหม่ๆเนี่ย ยิ่งแพงยิ่งบาง ยิ่งเหนียว ยิ่งเบานะคะ รอกก็เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณซื้อรอกรุ่นใหม่ๆเนี่ย รอกจะตัวเล็กลง แต่อัดได้ใหญ่ขึ้น ข้อดีคือมันทำให้ชุดอุปกรณ์เราดูหรูหราดูดีนะคะ ไม่ต้องแต่งอะไรเลยใช้อย่างเดียวได้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้มาดูสเปคกันนิดนึงนะคะ ลูกปืนสแตนเลส6ตลับนะคะ รอบเกียร์ 7.1 นะคะ แขนกว้างถึง 71 เซนนะคะ แล้วก็กำลังเบรกสูงถึง 6 กิโลนะคะ เจ้าตัวนี้ให้เบรกสูงถึง 6 กิโลนะคะ มากกว่าชิมาโน่นะคะ ข้อดีของเขาก็คือ เบรกเขา smooth นะคะ แล้ว spool สวย ตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่หนูว่าหนูเห็นชัดถ้าเทียบกับรอกตัวเก่า ของอาบูเองนี่แหละ ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ย spool เขาจะกว้างกว่านี้หน่อย แล้วมันทำให้ลูกค้าหลายคนเนี่ยต้องไปนั่งซื้อ spool แต่งนะคะ อีกประมาณ 1,500 แต่เจ้าตัวเนี้ยเป็น model year ปี 22 นะคะเขาทำมาเป็น spool จะไม่ใช่ตื้นนะคะ คือเป็น spool แบบ ตัวรอกเขาทำมาเหมือนกดเข้ามานิดนึงนะคะ แต่มันยังจุสาย PE 3ได้100 เมตรเหมือนเดิมนะคะ ข้อดีคือตรงนี้เลยนะ จุสาย PE 3ได้100 เมตรเหมือนเดิมนะคะโอ้โห ปกติรอกหยดน้ำเนี่ยเขาจะตีอย่างอาบูเขาจะตีรอก PE ประมาณแบบใส่ PE 2 100 เมตรนะคะแต่เจ้าตัวเนี้ยใส่ PE 3ได้100 เมตรนะคะ แต่ slim ขึ้นกว่ารุ่นเก่าตัวเล็กลงนะคะ ทำให้เรา จัดเป็นชุดอุปกรณ์เนี่ยคู่กับคันเบ็ดรุ่นใหม่ๆเนี่ยแล้วมัน ดูดีขึ้นในราคาที่จับต้องได้ แล้วก็ไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วใช้อย่างเดียวนะคะ น้ำหนักรอกเพียง203 กรัมโอ้แม่เจ้า รอกหลัก 2,000 กว่าไม่ถึง 3,000 น้ำหนักรอกเพียง203 กรัมนะคะ ข้อดีของรอกหยดน้ำถ้าเทียบกับ spinning หลายคนถามกันเข้ามานะคะ หนูจะบอกให้ง่ายๆเลยหลักง่ายๆเลยนะคะ รอกหยดน้ำเนี่ยเขาเขี่ยเหยื่อได้โดยที่เราไม่ต้องใช้สองมือ อันนี้ต่างจาก spin นะคะ เวลาหนูตกปลาเนี่ยบางทีหนูคุยโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยเราก็เขี่ยเหยื่อแบบใช้เขี่ยอย่างนี้เอา ถ้าไม่ใช่เหยื่อ blood bait หรือว่าเหยื่อดำลึกอะไรอย่างเงี้ย พวกปลายงปลายางเราก็ใช้นิ้วเขี่ยเอานะคะ เขี่ยเขี่ยตรงดาวเบรก แล้วก็สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาเราหมุนสองมือแล้วเราจะสู้ปลาเนี่ย เราสามารถสู้ปลาโดยที่มือเดียวยังได้เลยเราใช้นิ้วเขี่ยเอานะคะ ไม่ต้องไปปิดหน้ารอกเหมือน spinning อันนี้คือข้อสำคัญของข้อแตกต่างของรอกหยดน้ำกับรอก spinning นะคะ อีกข้อหนึ่งที่ลูกค้าหลาย ๆ คนกลัวกันก็คือ ผมไม่กล้าตีหรือหยดน้ำหรอกเพราะว่ามันตียากนะคะ ถ้าเราซื้อตัวถูกมาก ๆ เนี่ย คือ no name เอาง่าย ๆ นะคะ เขาจะไม่มีหน่วงมาให้ คือตียังไงก็ฟู่ แต่ถ้ามันเป็นอาบูเป็นชิมาโน่เป็นไดว่าเนี่ย เรื่องระบบหน่วงเขาทำมาเสถียรนะคะ แล้วก็ลื่นแบบดูดีนะคะ ลื่นดีๆ ไม่ใช่ลื่นแบบลื่นหัวแตกอย่างเดียวแล้วมันจะตีอย่างนั้นนะตียังไงก็ฟู่นะคะ เราสามารถปรับความหน่วงของ spool เนี่ยอยากให้ลื่นมากลื่นน้อยมาปรับที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ปรับหลักให้ได้แล้วเสร็จแล้วพอเราจะไปเดินตีเหยื่อย้ายเปลี่ยนเหยื่ออะไรเราก็มาปรับตรงนี้นะคะ แต่หลาย ๆ คนอันนี้คงรู้อยู่แล้วเนาะถ้ารู้อยู่แล้วก็ข้ามไปได้เลย มาฟังที่ราคากันบ้างดีกว่านะคะ เจ้าปีนี้ เจ้าตัวนี้จะเป็นปี New Year 2022 นะคะ ราคาโปรเดิมนะคะ หนูยังได้อยู่ที่ 2,890 บาทนะคะ ส่วนล็อตหน้าเนี่ยเขาจะให้ขาย 3,290 แล้วนะคะ บอกไว้ก่อนนะ ล็อตหน้าในที่นี้ก็คือนู่นนะคะอีกทีก็ประมาณก่อนสิ้นปีอะค่ะ แต่ว่าขายราคานี้นะคะไอ้ขายราคา 3,290 แต่ล็อตเนี้ยหนูยังได้อยู่ที่ราคา 2,890 บาทอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะใครที่มองหารอก อาบู รอกตระกูลอาบู แล้วก็เป็นทรงหยดน้ำตกงานใหญ่ๆ ตกชะโด ตกเก๋าใหญ่ แนะนำเจ้า Abu Pro Max4 นะคะ สวยจริงๆนะ อยากบรรยายทุกอย่างให้ลูกค้าเห็นตามสิ่งที่หนูเห็น จริง ๆ มันสวยจริง ๆ นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ สี body จะเป็นออกแนวแบบเทาดำนะคะ เทาดำเหลือบมุกนะคะเขามีเหลือบออกมานิดนึง มันจะออกสีแบบออโรราหน่อยๆนะคะ คือมันเป็นสีเหลือบไม่ใช่สีแบบมิติเดียวเหมือนรอกจีนและดูดีกว่าเยอะนะคะ เห็นราคาอย่างเงี้ยยังได้ประกันนะคะ ประกันบริษัทเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับถุงหุ้มรอกนะคะ ทุกตัวมาพร้อมถุงผ้าใส่รอกให้ นี่ Pro Max 4นะคะ ตัวล่าสุดไปกันดีกว่า เพราะว่าตัวนี้หนูได้มาไม่เยอะหรอกไม่อยากพูดเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวมันไม่เหลือนะคะ มาแค่ถ้า Pro Max เนี่ยหนูได้มาแค่ขวา10ซ้าย10น้ำตาจะไหลสั่งแต่ปีที่แล้ว ใครที่รอรอก สายโหดในงบประมาณ 3,000 ไม่ถึง 3,000 นะคะ หรือว่าใครที่มองหาอย่าง Shimano Casitas อะไรอย่างเงี้ยหนูแนะนำมาลองดู Abu Pro Max ดูนะคะ สเปคเดียวกันเลยแต่ราคาถูกกว่านะคะ แล้วข้อสำคัญคือคุณได้ body รอก model year ปีล่าสุดนะคะ ใหม่ที่สุดแล้วนะคะ น้ำหนักเบาด้วย เบรกหนักด้วยนะคะ แล้วข้อสำคัญคือจุสายได้เยอะ จุสายใหญ่ได้เยอะขึ้น ถ้าเมื่อก่อนมันใส่ PE 2ได้100 เมตร ตอนนี้มันใส่ PE 3ก็คือรับได้เพิ่มขึ้นอีกต้อง10 ปอนด์นะคะ จุ100 เมตรเหมือนกันนะนี่คือตอบโจทย์ งานสมัยใหม่มากขึ้นนะคะ ด่วนด่วนด่วน 2,890 บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งนะคะ EMS บวกเพิ่ม 50 บาทต่อครั้ง ไม่ว่าคุณจะสั่งรอกกี่ตัวนะคะ สมมุติ อยากได้แบบ 3 ตัว 4 ตัวสั่งกันเข้ามานะคะ เพราะหนูมีแค่ขวา 10 ซ้าย 10 เท่านั้นนะคะ 2,890 บวก EMS 50 บาท ไม่ว่าคุณจะสั่งกี่ตัว ก็ค่าส่ง EMS ครั้งละ 50 บาทเท่านั้นนะคะ จัดพร้อมกันได้นะคะ หนูเจอมาแล้วนะ งวดที่แล้วนี่สั่งกัน 4 ตัวหนูก็เจอมาแล้วนะ 5 ตัวหนูก็เจอมาแล้ว ตกกันทั้งทีมเลยนะคะ เพราะว่าเขารอของกันข้ามปีนะคะ ไม่ใช่สั่งแล้วมาเลยนะคะพี่รอของกันข้ามปี แล้วงานเก็บมาดีกว่าพวกแบบ 3-4 ปีที่แล้วมากนะคะ แน่นขึ้นแล้วไม่เป็นรอยง่ายนะคะ นี่หนูลองเอาเล็บขูดเล็บถูเนี่ย มันไม่ลอกไม่อะไรเลยทนทานมาก body จะต่างจากตัวสีขาวเยอะอยู่ ลูกค้าหลายคนถามอ้าว Pro Max ตัวสีขาวละพี่ อันนั้นจะเป็นปี 2000มันจะเป็นปีของปีที่แล้วนะคะ ไม่น่าจะมาแล้วมั้งไม่แน่ใจนะคะ แต่หนู ต้องบอกตามตรงว่าตัวนั้นน่ะ body เขาใหญ่กว่าตัวนี้นะคะเขาใช้ body ทรงเก่าอ่ะ มันจะตุ๋ยกว่านี้ อันนี้มันจะแบนกว่า มันจะเรียบกว่า แล้วมันก็จะไม่เป็นรอยง่ายเหมือนอันนู้นนะคะ แล้วก็สีไม่เหลืองแน่นอน <laughs> นะ เพราะว่ามันเป็นสีเทาดำเนาะ ก็เขาเรียกว่าคลาสสิกอยู่ยาวนะคะ เรียบหรูอยู่ยาวแน่นอน หนูชอบตรงสีลาย Kevlar ตรงนี้ของเขามากนะคะ มันสวยจริงๆนะคะ พอเรามองไกลๆมองอย่างเงี้ย ถ้าหันด้านข้างนี่เหมือนพวกรอกแบบตัวแพงๆแบบ 7-8 พันได้นะคะ ถ้าใครเคยนี่ลองคลิก ไม่อยากจะพูดเลย เอ่ยชื่อปุ๊บ เดี๋ยวลูกค้าบอกปั๊บกันอีกแล้ว ไม่ใช่นะคะ ลองคลิกดูนะคะ ของไดว่านะ มีรุ่นหนึ่งแพงมากนะคะ เหมือนเป๊ะ แต่อันนี้เป็นของอาบูนะคะ บอกไว้ก่อน โอเคไปก่อนนะจ๊ะ 2890 นะคะ กับ Pro Max 4 นะคะ เลือกมาเลยซ้าย 1 ขวา 1 อะไรก็ว่ากันไปนะคะ EMS 50 บาท โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะจ๊ะ ลาละค่ะ สวัสดีค่ะ